จังทันทั้งหมดเต้า
สา
เอาไม่ชอบไม่รักไม่ชอบไม่มาทั้งคู่ทั้งคน
ธุ สาธุ
ทั้งหมด
ตรง
ไม่ต้องตรง
งานนี้ไม่ต้องตรงครับ
งานนี้ไม่ต้องตรงบอกเลย
ทั้งหมดเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้มีงานอ่า ของเสี่ยจวนนะครับเด้อเพิ่นมา ถวายปู่นำของไหว้มาถวายปู่ เนาะครับเนาะปู่ก็เลยมารับเอา แล้วก็เลยมีการ ปล่อยโชคครับผมสำหรับอ่าปู่ชีพขาวนะครับเด้อ งานก็คือปู่ชีพขาว เพิ่นปล่อยโชค ห้องเสียงดังเนาะครับเนาะฟ้าห้องยังบ่ปานเนาะครับเนาะ อ่ามารับชมบรรยากาศนำกันนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะ เบิ่งให้จบครับผม สิได้ฮู้เรื่องสิได้ อ่ารู้ข่าว สำหรับอ่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใด ยินเพิ่นเน้นให้อยู่ด้วยครับเด้อ อย่าพลาดเด็ดขาด อ่าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้ แฟนช่องเข้ามาใหม่ก็ กดติดตามไว้นะครับเด้อ อ่ามาแห่งพาม่วนจำไว้นะครับ เอาไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ตาไล่ ไปที่เข้าไปที่เข้าไปที่เข้า โอ้ได้ครับ
เลยครับ
เอาได้ครับ ได้กินครับ อืม ได้กินครับไป เอาได้คำได้ทั้งหมดอยากนวลดิ อยากนอนบ้างเอา เอา เอา ป้าโต ป้าหวานคักแท้ ฮะ หวานคักอีหลี
แซ่บบ่พอ
หวานคัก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 
พอเที่ยวหมากไปมื้อนี้
อ้าวมาได้เที่ยวแล้วบ่มีคนแต่ง
อืมแสดงว่า บ่มีคนหมากเลย
เอาไปคนแต่งกับว่าได้เที่ยวว่าไปยังนัก
บ่เที่ยวบ่พอ
เอางานหนาจังเอาได้ถูกยาแล้วล่ะ
จะสูบยาแล้วติมื้อนี้
ได้ถูกแล้วได้ถูกแล้ว อ้าวมาแล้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 ว
เที่ยวมื้อแลงบ่พอเที่ยวมื้ออื่น
ลูกขาเทวดาเออ
อืม
อยู่สถิตอยู่บริเวณแห่งนี้เอาได้รับแล้ว อันนักเนี้ยกวกไป ถวายแล้วได้รับแล้วเขาเอาตินจะวิ่ง ตินจะวิ่ง
อืม
กินบักดังนูจะวิ่งบักดังนูจะวิ่ง กินบักดังนูดิ กินบักดังนู เออแซ่บยุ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  เออไข่แดงบัน
ปิดเพลง
ว่า ท่านว่าปีก็ถึงไปเต้นอีกท่านว่า เอ้า โอ้คักยุคักยุคักยุ เอ้าอันเฮียกวงมากหลายมาเฮียกวง มาเลี้ยงดีดี ได้กินดีไหม เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าบ้านเจ้าท่าเป่าที่เลี้ยงแค่นี้โอ้ได้กินน้ำหมด เฮียกวงอ่ะได้กินน้ำหมดเฮียกวง
ปิดเพลงบ่
เอ้าได้กินน้ำหมดดีแล้ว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  เอ้า ถามว่ามึงจะให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานมามันมาลูก
จ้าปู่
อยากได้บ่
อยากได้อยู่จ้า
อยากได้โชคบ่
อยากได้อยู่
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
<laughs>
เห็นมาพอไทย ตาดีได้ตาร้ายเสียพ่อ คักบ่คักบ่
บ่คัก
คักบ่ เอ้า
พอบ่เอาเงินให้นากน้อยอีกติงวดนี่
เอาเขาจะเอาให้แล้วบ่ยาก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 
เอาให้จักบาทเอาให้จักบาท เอาให้จักบาทพอ
เอ้าเขามาบอก
โอ้
เออที่ผักขาวที่บอก เอ้าเออที่ผักขาวที่บอกแต่ขันนี้มันเหมือนนะ
เอาขันนิมนต์นี่ล่ะเอาขันนิมนต์ปู่
เออ แต่ว่าขันหาน่ะนะเอ้า
เออ
มันเป็นขันหกเลย
ขัน
ขันหาได้
บ่แม่นบอกเลข
เอ้า
เออเอาขันหา
แต่ขันหามา
บ่แม่นขันหกแต่ปูบ่แม่นขันหกขันห้า
ขันหกแล้วเกิน เออแต่ขันหามา
ขันหา
กระตัว เออหัวใจที่ได้รับ
อืม
ว่าที่ได้นิมนต์โปที่ผักขาวมาโผล่มาผายลูกหลาน ให้ได้ช่วยทางพญานาคท่านตัวพญานาคติดเทียน เอาไปหนึ่งองค์กัน
เอาไปหนึ่งองค์ก่อน
เอาไปหนึ่งองค์สักกัน เออองค์ที่สองจะพาวาว่าท่าน องค์ที่สองจะพาวา เอาไปองค์หนึ่งสักกัน เอออันหาเจ็ดกับยะพาวามาหลาย ถือว่าให้ดังดอกว่าท่านได้ว่าอยู่เออว่าท่านได้ว่าก็ยังหนักว่าอยู่ให้พ่อเราพ่อเราพ่อเราว่า หาเช็คกัน เอ้า คักหลายคักหลายกันยังว่า พ่อรอมาดิ เพราะที่ให้ทางเก็บเสียงทักกัน อันหานั่นเอาไว้ก่อนแต่ยังบอกเร็วจะเต่ามา เออเฮ็ดองค์มึงทักกัน เต่าไปจะเฮ็ดเต่า ต้องเฮ็ดไปตัว อันหาว่าท่านว่าพอว่าท่านว่าอืม เอาแต่งขันมาเด้อในวันเออเส้นขาวขาวมาโปรดมาผายลูกหลาน หายไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หลานนะลูก เอาในวันในวันออกว่าไง
ครับอ่าขณะนี้ปู่ชีพขาว สิมาประทับร่างแม่ครูหอมหวนนะครับเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเราตัวใดครับผม
ล่างล่าง
อืม
ตัวนี้มันชัดเจนเห็นเนี่ย
เอาสามตัวก่อนลูกนะ
สามตัว
อืม
สามตัวก่อน
อืม เก้าห้าเจ็ดอืม
เก้าห้าเจ็ด
เจ็ดครับเสียงดังฟังชัดเนาะบัดปูบัดนี้ เก้าห้าเจ็ดด้วยครับเด้อ เสียงดังฟังชัดขนาดเลย
สามตัวนะครับเก้าห้าเจ็ดครับ
อืมรับปากพอก่อนเลยบ่ลูก ว่าสิซอยกันสร้างพญานาคอืม
สาธุสร้างแท้ละพ่อ
ส
ให้โชคให้มาตรงๆนะปู
เออตรงๆละสร้างรถปู
เออ
อืม
แปดเก้า
แปดเก้าครับเด้อโอ้
อืม
สองตัวแปดเก้าครับ
บาทนี่สองตัวแปดเก้าเด้อครับเด้อ
สามตัวเก้าห้าเจ็ดสองตัวแปดเก้าครับผม
อืม
เก้าห้าเจ็ดแปดเก้างวดนี้
เก้าห้าเจ็ด
เลขงามเด้อ
ล่างแปดเก้าเนาะค่ะ
อืม เก้าห้าเจ็ดแปดเก้า
อืม อืม ได้ยินแล้วแม่นบ่ลูก อืม
สามตัวเก้าห้าเจ็ดสองตัวแปดเก้าครับผม อ่าปูซี่ขาวนะครับเนาะ
ปู่ชีปะขาวกัน
เอาได้นี้ไปได้นี้ไป ได้นี้ไปแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า แปดเก้าว่าจังที่นี่
<laughs>
ได้นี้ไปแปดเก้าว่าจังที่เนาะเสียงดังดัง เสียงดังเนาะ
ครับผม
เออเสียงดังไหนว่าคือพอได้พอเสียงมัวได้แปดเก้าพอว่าเนาะหวานว่า เก้า เก้าห้าเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดห้าว่าช่าง พอว่าดิพอว่าดิพอว่าดิ
พอว่าเด้ อีพอว่าเด้
เออพอว่าดิ เออได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เก้าห้า
อันอันนี้แต่เฮียกวาง เฮียกวางที่ขึ้นมาบอกเฮียกวางถือว่า
เอาเฮียกวาง
เฮียกวง
ถือว่าถือว่าเฮียกวางถือว่าได้จักขาอยู่ว่า
เออเออเฮียกวงถึง
ถือว่าได้จักขาอยู่
เอาขาหนึ่งหอยเจเด้รถเนาะพอเนาะ
เออถือได้จักขาอยู่หรอเฮียกวาง เอ้าเอ้ยแคบหลายแคบหลายนะวะ
หาดมันขึ้นสอดแกงหรือเนาะพอเนาะ
ได้อยู่ได้กินน้ำ
อืม
แคบหลาย
เอามาหอยเนาะ
เอ้าเขาไปพ่อไหนมั้งเฮียกวาง
อืม
เอ้าได้กินอันอันนี้ยังก็อันอันอันดึงหัวนั้นนั้นอันหัวนั้นนั้นดึง
โอ้กุ้ง
เอ้าบอกนั่งนะ
อืมปอกยากเดี๋ยวล้างจะปอกให้เนาะพอเนาะ
บอกนะเออบอกนะอืม
เดี๋ยวล้างจะปอกให้อีพอเด้อ
เออ
ซ้ำกันละกับกุ้งแช่น้ำปลากับกับกุ้งย่างอันไหนแซ่บกว่ากัน
บอกหูจักหรอกที่ว่าแค่ให้นานเอาป่ามาเข้มตัว ไอ้หาแค่ไปชอบที่พ่อแดง
เอาให้อีพอกินดูอยู่เอาให้อีพอกินดูอยู่
เอาบอกมามาเข้มมาเข้มมาเข้ม
มันเข้มอยู่ติมือนั่น
เอามันเข้ม
สดๆเลยได้พอ
หันละ
เออเอาบ่พริกตุย
เพราะว่าหูจักคือว่านะหันละ
แซ่บได้พอ
หันละกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็เข้มทันตัวมันว่า
เออ
เอ้า
บ่เห็ดเข้มพอบ่เห็ดเข้ม
เอาเอาเอา
บ่เห็ดเข้มเอาตัวใหญ่ๆ
เอาตั้งท่านละพ่อมากินอีกกันมาท่านอีกอยู่นี่
เอาพอเอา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 
จุดทุ่มให้แล้วจุดทุ่มให้อีกได้แล้วเอาเอา
เอา เดี๋ยวโทรมาอีกโอ้ยเอาเอาเอาสาธุ
เอาเอาตั้งท่านแล้วลูกเต้า
สาธุ
เอาไม่ชอบไม่หลักไม่ชอบไม่มาทุกผู้ทุกคน
สาธุ
ทั้งหมด
ตรง
ไม่ต้องตรง
ของเฮีย
งานนี้ไม่ต้องตรงครับ
งานนี้ไม่ต้องตรง
งานนี้ไม่ต้องตรงบอกเลยตัว
ทั้งหมดเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
แต่ยังสั่นน้ำบาน
นั่นกว่านั่นกว่า
ไม่ต้องตรงงานนี้ไม่ต้อง
พอตาไล่เนาะ
พอเลี้ยวบ่ถึงได้ตาบ่เห็นหุง
ตรง
พ่อได้บอกด้วยเหรอพ่อเราตาไล่ว่าตรงมาได้ดิ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังยังวะ
โอ้ยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ว่าช้างเป็นแถว
พอเลี้ยวว่าเป็นดอก
อ้าวเลี้ยวหน้าแล้วก็เลี้ยวหลัง
เลี้ยวหน้าแล้วก็เลี้ยวหลัง
ก็ไปจังท่าน มันเป็นน้ำมันหลายขวดเนาะ
กลับไปแล้วกลับมาอีก
พอมันเป็นน้ำมันหลายขวดกับว่าจากนี่
พอพอเอาคือสิบสี่บาทนั่นแหม่
มันก็ว่าคู่นั่นละมันยังวะ มันว่าตรงก็ยัง
โอ้
มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ยพ่อมาบอกลูกพ่อสิให้ไผพ่อมาบอกลูกพ่อสิให้ไผ
มันมันเมา มันเมาอยู่นี่เพราะว่า
พอเมาแล้วมันบ่เออ
เพราะว่าแขนมันตรงเดี๋ยวมันถว่าตรง
เออเออพ่อถามพ่อดอกมื้อนี้พ่อถามพ่อดอก
ว่าแขนมันตรงอยู่นี่
อืม
เป็นยังคือว่าชื่อวันไหน
มันบ่ซื้อปานใดเนาะพ่อเนาะ
มันอยากเป็นงอกแงกงอกแงกไปยังทำไมอืม
เออ อยู่อยู่ในนี่บ่มีผู้เอาเงินขึ้นมาจากคนบ่พากันมีจากคนเด้นี่
อ่าเอาไว้กระตาม เอาไว้กระตาม
นางน้อยมีบ่
เอาไว้ไม่ดอก
นางน้อยมีจักบาท
เอาไว้ให้ท่านไม่ดอก เอาไว้ให้ท่านไม่ดอก
พอ
ฮะ
คันบ่เอาไปซื้อเซเว่นเขาบ่ขายให้ได้เลขพอ
เอา จับเอาจับเอา
สามตัวมั่งหนึ่งเขาบ่ขายให้เลยเด
เอาไปเชื่อเอา
้
เอานางรักไปเชี่ยงเอาทัดว่า
ไปเชื่อ
แต่ว่าเมาเพราะกันยังนั่งว่าตรงนี้
อืม
ว่าใครอยากตรงวันไหนนะวะ นางเช่ชายเช่ขัว
คันบ่ให้คือสิบสี่บาทคือสิบ่ได้กินดอกพอเอ้ย
ขันยางไปแล้วกันยางกลับขึ้นมาคือเก่า
พอ
อืม
ยางไปแล้วก็กลับมาคือเก่านี่
ย่างไปก็ย่างกลับเนาะครับเนาะ
พอพอคันบ่ให้สิบสี่บาทบ่ได้กินดอกให้คือสิบสี่บาทนั่น
เออ มันหายคือเก่ามันก็ว่าได้ละ โอ้ยเราไปเขาที่เขาแดนเนาะ
บ่เว้าตัวตีดอกอีพอเจ๊งได้หยังนี่
การยังว่ามันเมามันก็ว่าอยากตรงวันไหน
โอ้มันเมามันเลยบ่ตรงมันตาลายมันบ่พอ
มันตาลาย จับหน้าใช้หลังจับหลังใช้หน้าไปว่าถือว่า ไปเขาที่เขาแดนเนาะเอาเอาเอาจังท่านละลูกจังท่านละทั้งหมด
ครับผมเอา
เออสาธุ
เอาเฮียกวางที่ว่าตาเฮียกวางที่ได้โชคดู
อืม ให้เฮียกวงบอกเฮียกวงสิขึ้นมาอืมให้เฮียกวงบอกส
เฮียกวางที่ได้โชคได้ดูเอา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 
เก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
าธุ
เอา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 
แปดเก้า สู้หอมหวน